สวัสดีครับกุ๊กครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมวันนี้กุ๊กมี H1 เข้าใหม่มานำเสนอนะครับผมนั่นคือ H1 สองจุดห้า ELITE ปี สองพันสิบห้า สีดำนะครับผมของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมภายนอกตัวรถกันก่อนนะครับผม สำหรับตัวนี้จะเป็นโฉมปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า นะครับผมแต่ว่าคันนี้พิเศษก็คือว่าเจ้าของเก่าเขาแต่งทรงสปอร์ตมาให้แล้วนะครับผมเปลี่ยนกันชนหน้ากันชนหลังแล้วก็กระจังหน้าให้เป็นทรงสปอร์ตนะครับผม แบบนี้นะฮะ ถ้าลูกค้าท่านไหนชอบสไตล์รถ แต่งอยู่แล้วนะครับผมคันนี้จบเลยนะครับผม มาพร้อมไฟหน้าโคมขนาดใหญ่นะครับผมระบบ multi-reflector นะส่องสว่างไกลในยามค่ำคืนนะครับผม กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผม คันนี้เปลี่ยนแม็กมาแล้วนะครับผมเป็นแม็กอัลลอยขอบสิบแปดนะครับผม รัดมาด้วยยางโอแตนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมยางดีดอกเต็มนะ แบบนี้เลยนะครับผมใช้ได้อีกนานนะครับผม คันนี้สีดำเงาๆเลยนะครับผม เปลี่ยนแม็กมาแล้วก็เข้ากับตัวรถนะเพราะว่าได้เอ่อสเกิร์ตหน้าเอ่อกันชนหน้ากันชนท้ายมาเปลี่ยนมาด้วยนะให้เนี่ยครับจะเป็นทรงสปอร์ตนะทรงแบบนี้นะครับผมเนี่ย นะเป็นท่อคู่ท่อหลอกนะแบบนี้นะครับผม สวยๆเลยนะครับผม รุ่นนี้จริงๆก็จะไม่มีกล้องมองหลังแล้วครับแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาติดตั้งมาให้แล้วนะเนี่ยครับ ซ่อนอยู่ใต้คิ้วโครเมียมตรงนี้นะเนี่ยครับ แล้วก็แต่งเพิ่มฝาท้ายเป็นไฟฟ้าระบบไฟฟ้านะครับผม อ่ามีปุ่มกดจากด้านในนะส่วนในพวกนั้นเอ่อส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูในตัวรถอีกทีนะครับผม อันนี้ให้พาชมภายนอกรอบๆตัวรถก่อนนะครับ นี่สีดำเงาเอ่อสีดำเงางามเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะครับผม นี่ถ้าใครหา รถแต่งสภาพดีๆก็ คันนี้เลย อันนี้แต่งแต่ภายนอกนะเครื่องยนต์ก็ใช้ขุมกำลังเดิมนะครับผมไม่ได้แตะต้องเขานะ โอเคเดี๋ยวภายในเท่านี้ก่อนนะครับ ครับผมเนี่ยกุ๊กจะพามาชมภายในตัวรถกันต่อนะครับผมแต่ก่อนอื่นแวะห้องเครื่องนิดนึงเหมือนเดิมนะฮะ นี่ดูสภาพห้องเครื่องก่อนนะครับผมของเราเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยนะซื้อจากเจ้าของโดยตรงก็จะได้สภาพดีๆแบบนี้นะเนี่ย เครื่องแห้งๆเลยนะครับผมไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะ นี่ห้องเครื่องสะอาดมากๆเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับนี่มองช้อนเลยครับซ้ายขวานี่ นะไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับเครื่องแห้งๆเลยนะ สำหรับเครื่องตัวนี้ก็เป็นรหัสเครื่อง เอ สอง แล้วนะครับเนี่ยแบบนี้เลย นะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์แรงแล้วก็ประหยัดนะครับผมสำหรับเครื่องดีเซลขับหลังตัวนี้นะ มาดูเอ่อบอดี้รถกันบ้างนะ เนี่ยครับ อาจจะเปิดนิดนึงนะเพราะรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างนะนี่ให้ดูหัวน็อตก่อนนี่ หัวน็อตแก้มซ้ายนะครับผม สวยๆไม่มีขยับเลยนะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับผม น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมมองไปพร้อมๆกุ๊กเลยเนี่ย สวยๆเนียนๆเลยไม่มีรอยถลอกนะก็เท่ากับไม่เคยมีการไขเองนั่นเองนะครับผม แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ครบนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดินเรียงตัวกันสวยงามเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะ หัวน็อตฝั่งขวานะครับผมก็เหมือนกันนะฮะไม่มีรอยถอดนะครับผม น็อตแก้มฝั่งขวานะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะครับ สำหรับภายในคันนี้ก็เป็นรุ่นสิบเอ็ดที่นั่งนะครับผมเป็นเบาะหนังสีครีมนะเบาะหนังอันนี้เจ้าของเก่าเขาหุ้มใหม่นะสภาพเบาะสวยๆเลยนะครับผม นี่เห็นไหมไม่มีรอยถลอกไม่มี ไม่มีรอยขาดเลยนะครับเบาะหนังตึงๆเลยนะเนี่ยฮะ สวยๆเลยนะครับเป็นเบาะหนังนะนี่แบบนี้เลยนะครับผม สำหรับรุ่นนี้จะเป็น ELite ELite ก็จะมีแค่ เอ่อเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเอ่อควบคุมเครื่องเครื่องเสียง ด้านซ้ายแบบนี้นะ อย่างนี้นะครับ พวงมาลัยก็ไม่มีร่อนไม่มีขาดนะฮะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะ นะครับผม อันนี้เจ้าของเก่าเขาเพิ่มนี่ครับเห็นไหม ปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้แล้วนะครับผมอันนี้เจ้าของเก่าก็ทำมาให้แล้วนะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัดด้วยอ่านี่ลายไม้นะครับผมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะ นะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนิดนึง อ่าสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับผม อ่า ตัวนี้แอร์ยังเป็นระบบบิดอยู่นะต่อให้เป็นตัวท็อปก็ยังเป็นไอ้ถ้าเป็นตัว Deluxe เนี่ยในโฉมของปี สิบสามถึงสิบห้า เนี่ย ต่อให้เป็นตัวท็อปเป็นตัว Deluxe เองก็ยังเป็นระบบแอร์บิดอยู่นะครับแบบนี้นะ มีช่อง iPod นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เล่นได้หมดนะครับผม แล้วก็เจ้าของเก่าเขาก็เปลี่ยนหน้าจอเป็นจอ Android Touchscreen ให้แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มาดูคอนโซลกันบ้างอ่าคอนโซลสวยๆเลยนะฮะ เนียนๆตาเลยไม่มีรอยถลอกเลยนะ ใช้รักษามากๆนะครับผมคันนี้นะ เอามาดูที่เลขไมล์กันบ้างนะครับผม คันนี้วิ่งมาแค่ เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเทียบจำนวนปีของรถแล้วก็จำนวนไมล์เนี่ย หารกันแล้วก็ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับ H1 คันนี้นะฮะ แล้วก็มาพร้อมนี่ครับ กระจกส่องหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะไปเดี๋ยวไปดูแถวสองกันบ้างนะครับผม แถวสอง สาม และสี่แบบนี้เลยนะครับผม รุ่นสิบเอ็ดที่นั่งนะเบาะตรงกลางนี่พับก็เดินได้นะฮะให้ดูสภาพหนังเนี่ย เบาะหนังตึงๆเลยไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะครับผมนี่ อย่างกับไม่ได้ใช้อย่างกับไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะสภาพดีมากๆเลยนะ นี่ครับ อ่าอันนี้แถวที่สามนะนี่ครับดูไปพร้อมๆกันเลย แบบนี้เลยนะครับสภาพเบาะดีมากๆนะฮะโอเคไปดูแถวสุดท้ายแถวที่สี่อันนี้รองก้นนี่รองก้นไม่มีถลอกไม่มีขาดเหมือนกับไม่มีคนนั่งเลยนะครับผม นี่เขาใช้ได้ถนอมมากๆนะฮะนี่ครับอ่ามาดูหลังคากันบ้างนะในส่วนของหลังคาเนี่ยเห็นไหมสะอาดสะอาดเนียนๆเลยเนี่ยถ้ารถซื้อจากเจ้าของโดยตรงก็จะได้สภาพดีๆแบบนี้มาเลยนะครับผมนี่ครับตัวนี้เป็นรุ่น ELITE ปกติจะไม่มีจอบนนะฮะอันนี้เจ้าของเก่าเขาติดตั้งมาเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะนี่นะฮะสักครู่นะอ่านี่ครับเห็นไหมด้านหน้ากับด้านบนเหมือนกันใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่าโอเคอันนี้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าก็กดจากปุ่มด้านในตัวรถเมื่อกี้ที่กุ๊กให้ดูก็ได้นะครับหรือว่ากดมาที่ตัวเขาก็ได้ครับนี่นี่สกิดทีเดียวครับผมอ่าเปิดอัตโนมัติเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะสะดวกสบายมากๆนะครับผมปิดก็มีปุ่มนะครับผมอยู่ตรงนี้อ่ากดทีเดียวทำงานเองนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเบาะก่อน อ่าสำหรับภายในรุ่นนี้ก็เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งดูนะครับผม สภาพเบาะหนังนี่ สะอาดสะอาดตึงๆเลยนะนี่ ไม่มีริ้วรอยถลอกเลยนะครับผม นี่ครับเหมาะครอบครัวใหญ่ครับสิบเอ็ด สิบเอ็ด คนนี่นั่งได้สบายๆเลยนะแบบนี้เลยนะครับผม หัวก็ไม่ติดหลังคานะเพราะว่าช่องว่างระหว่างหลังคากับศีรษะเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยฮะ ไม่อึดอัดนะฮะนั่งสบายเลย แล้วคันนี้เขาก็นี่ครับ มีม่านบังแดดมาให้รอบคันแล้วนะฮะเจ้าของเก่าเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดู body กันบ้างนะฮะนี่ body ด้านหลัง ตะเข็บเม็ดอาร์คโรงงานเดินเรียงตัวกันสวยงามอยู่ครบเลยนะครับผม น็อตฝากระโปรงหลังนี่ สวยๆไม่มีถลอกเลยนะครับผมไม่มีการไม่มีรอยการไขเลยนะ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะ เนี่ยฮะตะเข็บเม็ดอาร์คร่องรังน้ำฝนนี่สวยๆเลยนะ เนียนตาเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะฮะ อ่าสำหรับฝั่งซ้ายของคันนี้นี่นะครับ เบาะหนังตึงๆไม่มีขาดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะฮะ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะเนี่ยฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์ค เดินเรียงตัวกันสวยงามออกจาก โรงงานแบบไหนก็ยังอยู่แบบนั้นครบเลยนะครับนี่ สวยๆเลยไม่ไม่มีอุบัติเหตุหนักๆแน่นอนครับ สีแต้มหัวน็อตยังอยู่ครบนะฮะ ไฮไลท์สำคัญตัวนี้ครับผมแผ่นเพจรุ่นไหนรุ่นนั้นนะครับผมนี่แบบนี้เลยหมุด ไม่มีการถอดการยิงใหม่นะฮะอันนี้หมุดเดิมๆโรงงานเลยนะ แบบนี้เลยนะครับผม เบาะด้านข้างคนขับก็เนี่ยครับ สวยๆเลยนะฮะสภาพเบาะ ดีเลยคันนี้สะอาดมากๆนะฮะ แบบนี้เลยราคาย่อมเยาด้วย นะอ่ะมาดูในส่วนของฝาเอ่อแผงประตูบ้างเห็นไหม เนี่ยเนียนๆเลยนะ แล้วเขาก็มีนี่ เจ้าของเก่าเขาติดตั้งมินิคอนโซลมา เล็กๆนะครับผมเป็นเอ่อเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะ อ่าตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับภายในเท่านี้ก่อนนะ เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับ H หนึ่ง สองจุดห้า ELITE ปี สองพันสิบห้า สีดำคันนี้ที่กุ๊กนำมาเสนอนะครับผม ราคาของคันนี้นะครับผมตั้งไว้แค่เพียงนะครับผม เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม แต่นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูมาทาง YouTube นะครับผมช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมฟังดีๆนะครับผมตั้งใจฟังกันดีๆนะครับผมรับส่วนลดไปเลยนะครับผม สองหมื่น บาทครับผมคันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม เจ็ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อกุ๊กได้โดยตรงที่เบอร์นะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมหรือติดตามกุ๊กทาง YouTube นะครับผมช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะถ้ายังไม่มาดูรถที่เรานะครับผมของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมแล้วเราก็มี H หนึ่ง ให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันนะครับผมและในอนาคตจะเพิ่มสต็อกให้มากถึง ห้าสิบ คันนะครับผมเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับผมสามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะ ฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ